ตอนนี้เวลา 6:07 นะครับ วันพฤหัสนะครับ วันที่ 1 เมษา อีก 13 12 13 วันก็จะสงกรานต์ แล้วนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลย งานแอร์ก็จะเยอะนิดนึงนะครับ วันนี้ก็เคลียร์ออกไป 2 คัน 3 คัน กับงานซ่อมแอร์ แอร์ไม่เย็น นะครับ ตอนนี้ก็สตาร์ทเครื่องนั่งอยู่ในรถครับ เปิดแอร์ ร้อน เปิดแอร์ติดเครื่อง อากาศร้อนมาก วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ ช่างหลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ แต่นี่มาเล่าให้ช่างมือใหม่ฟัง กับอาการแอร์ไม่เย็นนะครับ แอร์ไม่เย็น แรงดันปกติ น้ำยาเติมเท่าไหร่ก็ไม่เย็น เย็นเป็นพักๆจอดเครื่องจอดรถเย็นวิ่งอาจจะไม่เย็น หรือว่าจอดตากแดดแอร์หายนะครับ ความเย็นหาย ส่วนใหญ่ บางคนนะครับ หรือว่าช่างบางคนหรือว่าสาย DIY อาจจะคิดว่าแผงหน้าสกปรก แผงระบายความร้อนสกปรก นะครับ แต่มันมีอีกจุดจุดหนึ่งที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้แล้วก็คือวาล์วฉีดน้ำยาแอร์ บางคันไปมุ่งเน้นที่แผงหน้าระบายความร้อนนะครับ แผงคอนเดนเซอร์ระบายความร้อน เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนพัดลม เติมน้ำยาฟรีปั๊มบางคัน เอ๊ะทำไมมันยังไม่เย็น นะครับ บางช่างบางคนก็จะรู้ละว่าประสบการณ์เยอะนะครับ เขาก็จะรู้จุด ช่างบางคนก็บอกว่าบล็อกวาล์วเสียนะครับบล็อกวาล์วเสีย อันนี้บล็อกวาล์วหรือวาล์วฉีดน้ำยาแอร์แบบกล่องแบบบล็อกเขาเลยเรียกสั้นๆว่าบล็อกวาล์วนะครับ นี่ตัวนี้เลย ไอตัวนี้แหละ ที่เป็นปัญหาสำหรับ รถหลายๆคันนะครับ เป็นปัญหากันเยอะนะครับนี่ บางคัน อย่างเช่นเช้านี้ Isuzu D-Max นะครับ แรงดันแอร์ปกติทุกอย่าง แผงหน้าสะอาดนะครับ แผงหน้าไม่มีฝุ่นจับนะเอาน้ำฉีดแล้วเย็นฉ่ำเลย แต่ว่าสักพักก็หายนะครับ ก็เลย ทำการแว็กน้ำยาแอร์ใหม่ เติมน้ำมันคอมใหม่นะครับ ล้างตู้ เปลี่ยนวาล์วนะครับ บล็อกวาล์วอันนี้แหละ แอร์เย็นฉ่ำกว่าเดิมนะครับ เจ้าของรถยิ้มแฉ่งกลับบ้านนะครับ ไอ้วาล์วฉีดน้ำยาเนี้ย ตั้งแต่ Isuzu D-Max ตัวแรกออกมาตั้งแต่ปี 2003 ที่เป็นเครื่องมังกรเครื่อง 8 วาล์ว มันก็เสียแล้วนะครับ ไอ้บล็อกวาล์ว Isuzu รุ่นเนี้ย ช่าง ช่วงนั้นน่ะผมแก้งานเยอะมาก เติมน้ำยาที่อื่นมาบางคันเติมมา8ขีด9ขีดมันก็ไม่เย็นนะครับเพราะว่าไอ้บล็อกวาล์วนี่แหละเสีย นะครับนี่เปลี่ยนไป เจ้าของก็ยิ้มกลับบ้านแล้วก็ทดลองใช้กันนะครับว่าจะเป็นยังไงก็ให้เขามารีวิวให้ฟังอยู่นะครับเนาะ ฝากไว้นะครับคลิปสั้นๆประมาณ4นาทีนี้ อย่ามองข้ามวาล์วฉีดน้ำยาแอร์นะครับที่เสียกันบ่อย อีกรุ่นหนึ่งก็คือ Honda Civic FD ออกโรงงานมา ได้ไม่กี่ปีบล็อกวาล์วเสียผมก็เคยเจอแล้ว คันนั้นก็จำได้ว่าเดี๋ยวนะหลายปีละคันนั้นเปลี่ยนไดเออร์เปลี่ยนแผงไปแต่ก็ยังไม่เย็น มาถึงผมก็เลยเปลี่ยนบล็อกวาล์ว ตอนนั้นก็ประสบการณ์น้อยครับ ลองเปลี่ยนบล็อกวาล์วดู เย็นฉ่ำเลย ก็เลยเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งนะครับที่จะมาเล่าให้ฟังกันเนาะ กับช่างมือใหม่หลายๆคนที่อยากจะทำเองก็ลองดูครับมาให้ความรู้กันครับผมขอบคุณครับ